สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมไทยถั่วแปบ เป็นเมนูสร้างอาชีพ และเป็นขนมไทยที่ทำง่าย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำถั่วเขียวซีกไปล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำก่อนค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้ล้างถั่วจนกว่าน้ำจะใสดี หรือจนกว่าถั่วจะสะอาดค่ะ ถั่วของเราจะได้ไม่เหม็นเขียว ตอนนี้ก็ได้ล้างถั่วจนสะอาดดีแล้ว น้ำก็จะใสประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะแช่ถั่วไว้สี่ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ถั่วมาครบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ลักษณะถั่วก็จะมีความบวมน้ำขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปล้างน้ำอีกรอบ แล้วก็นำไปนึ่งกันค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้เราล้างถั่วจนกว่าจะสะอาดดีค่ะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสดี ในขั้นตอนนี้ถ้าเราล้างไม่สะอาด เวลานำไปนึ่งถั่วจะเหม็นเขียวค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ล้างจนถั่วสะอาดดีแล้ว ลักษณะก็จะน้ำใสประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทใส่กระชอนตาถี่แบบนี้ แล้วก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วมานึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอแล้ว จากนั้นก็ให้เรานำผ้าขาวบางไปชุบน้ำบิดให้หมาดค่ะ แล้วก็นำมาลองแบบนี้ เราก็จะพับอยู่ที่สองชั้นค่ะ จากนั้นก็ให้เทถั่วลงไปได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้กระจายถั่วออกให้บางแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำถั่วลงไปนึ่งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้น้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะ จากนั้นก็ให้ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันค่ะ แล้วก็นำถั่วลงไปนึ่งแบบนี้ ใบเตยจะช่วยทำให้ถั่วของเรามีความหอมค่ะ ในช่วงที่รอให้ถั่วสุกเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นมะพร้าวกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก หรือใครจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ แต่เราจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก เพราะเขาจะมีรสชาติที่หวาน แล้วก็มีความหอมมันค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มือแมวขูดให้เป็นเส้นแบบนี้เลย ขูดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะขูดเอาเฉพาะเนื้อขาวของมะพร้าว จะไม่ขูดจนถึงกะลานะ เพราะเขาจะมีลักษณะที่สีดำค่ะ ขูดเสร็จเราก็จะนำเกลือมาผสมค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย การที่เราใส่เกลือลงไปแบบนี้ ก็เพื่อต้องการให้รสชาติของมะพร้าวมีความเค็มปลาแล่มค่ะ พอคลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอแล้วนะคะ น้ำก็ร้อนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะนำมะพร้าวลงไปนึ่งกันเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไฟแรงค่ะในการนึ่งมะพร้าว เราจะนึ่งอยู่ที่สี่นาทีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นึ่งมะพร้าวมาครบสี่นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ถาด เพื่อกระจายตัวมะพร้าวออกให้คลายร้อนค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นึ่งถั่วครบ สี่สิบ นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วมาผสมกับเนื้อมะพร้าวที่เย็นตัวแล้ว และก็ให้เราแบ่งถั่วไว้ทำไส้ในด้วยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ และในขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำใบเตยมาหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะทำแป้งอยู่ที่สองสี จะทำสีเขียวใบเตยแล้วก็สีขาวค่ะ หั่นเสร็จเราก็จะนำไปปั่นแล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยค่ะ และตอนนี้เราก็คั้นเอาน้ำใบเตยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวกันเลย วันนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวชนิดเดียวค่ะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อเหรียญทองคู่นะคะ เสร็จแล้วให้เทน้ำใบเตยลงไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ค่อยๆตะล่อมแป้ง ผสมนวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ และขั้นตอนการนวดแป้ง ควรที่จะทยอยเทน้ำลงไปนะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ ส่วนถ้าใครทำขายนะคะ แนะนำให้ใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไปหนึ่งหยดค่ะ เพราะจะทำให้สีขนมของเรามีความสดนะคะ แต่ถ้าใครทำทานเองไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดมาจนแป้งของเราเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แป้งจะไม่แห้งเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปนะ ลักษณะก็จะพอปั้นได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแป้งสีขาวกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมน้ำเปล่าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ให้เราเทน้ำลงไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวได้เลย ในขั้นตอนนี้ก็ให้ทยอยเทใส่ลงไปก่อนนะคะ อย่าใส่น้ำลงไปทีเดียว เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้านวดผสมแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากนั้นเราก็จะพักแป้งทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียวไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ในช่วงที่พักแป้งเราก็จะมาคั่วงากันก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นงาขาวแล้วก็งาดำ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่งาดำลงไปคั่วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดใช้ไฟอ่อนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด เพราะจะทำให้งาของเราไหม้ค่ะจากนั้นเราก็จะหมั่นคนแบบนี้ เพื่อให้งาของเราสุกเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คั่วงามาจนสุกดีแล้วนะคะ ลักษณะงาที่สุกก็จะมีเสียงแตกป๊อแปะป๊อแปะนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมขึ้นมาค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ สีของงาก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ จากสีดำเข้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีอ่อนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาชิมดูนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจ ถ้าชิมแล้วมีลักษณะกลิ่นที่หอมก็แสดงว่างาของเราสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำงาขาวลงไปคั่วต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องหมั่นคนเพื่อให้งาของเราสุกเสมอกันดีค่ะ และย้ำจะต้องใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะ และในขั้นตอนนี้จะต้องคนอย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้งาของเราไหม้ และตอนนี้เราก็ได้คั่วงาขาวมาจนสุกดีแล้วค่ะ ลักษณะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้เลย กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ และตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา และในขั้นตอนนี้เราก็เปิดใช้ไฟแรงค่ะ เพราะเราต้องการให้น้ำเดือดจัดๆ และตอนนี้เราก็ต้มมาจนน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปต้มกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะปั้นเป็นสีเขียวก่อนนะคะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้หยิบแป้งออกมาชิ้นขนาดตามต้องการค่ะ จากนั้นก็คลึงให้เป็นลักษณะวงกลมก่อน แล้วก็แผ่แป้งออกเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะก็แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ก็ไม่ต้องแผ่ให้บางมากนะ เพราะเวลาแป้งสุกเขาสามารถยืดได้ค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หยิบแป้งออกมาชิ้นขนาดตามต้องการ แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดแผ่แป้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำลงไปต้มเลย ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นนะ ในการต้มแป้ง จะทำให้แป้งของเราเป็นลักษณะแผ่นที่สวยค่ะ พอใส่แผ่นแป้งลงไปต้มแล้ว จากนั้นก็รอสักพักค่ะ รอให้แป้งลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ พอแป้งลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่สุกนะคะ จะมีลักษณะสีที่ใสค่ะ จากนั้นเราก็จะตักแป้งที่สุกแล้ว ขึ้นไปพักไว้บนมะพร้าวที่เราคลุกไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งสีขาวลงไปต้มให้ดูต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ หยิบแป้งออกมาชิ้นขนาดตามต้องการ จากนั้นก็นำมาคลึง เสร็จแล้วก็แผ่แป้งให้เป็นลักษณะแผ่นบางค่ะ แล้วก็นำลงไปต้มแบบนี้เลย โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มไปจนกว่าแป้งจะสุกดี และในขั้นตอนนี้เราก็จะกลับมาทำไส้ขนมค่ะ โดยการหยอดถั่วลงไปแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำแป้งประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราบีบค่ะ ตรงส้นของเขานะคะ แล้วก็คลุกแบบนี้เลยค่ะ ให้สังเกตเอานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และตอนนี้แป้งสีขาวก็สุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้บนมะพร้าวแบบนี้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหยอดถั่วลงไปตรงกลางแป้งแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำแผ่นแป้งประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบตรงส้นไว้นะคะ บีบไว้เพื่อไม่ให้ไส้ถั่วหลุดออกมาค่ะ และในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เรานำงาขาวงาดำมาผสมกันกับน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ส่วนงาขาวงาดำนะ ให้นำไปโขลกหรือให้นำไปบดแค่ให้หยาบพอค่ะ พอให้มีลักษณะกลิ่นหอมออกมานะคะ จากนั้นก็ให้นำมาผสมกับน้ำตาลเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครที่ชอบงาเยอะก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับเมนูขนมถั่วแปบ เป็นขนมที่ทำง่าย แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ ที่สำคัญถ้าใครจะทำขายนะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าลงทุนไม่เยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมให้ดูค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลแล้วก็งาโรยลงไปแบบนี้ ส่วนใครที่ชอบเยอะก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยค่ะ อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ แป้งและถั่วมีความนุ่ม หอมกลิ่นใบเตย เนื้อมะพร้าว และหอมกลิ่นงาขาวคั่ว งาดำมากเลยนะคะ ส่วนความหวานก็หวานกำลังดี ถ้าใครที่ชอบหวานมาก ก็สามารถใส่น้ำตาลได้เยอะๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ